สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ในวัน 22 ครับ เดี๋ยวเราจะไปนอนม่อนแจ่มกันนะครับ แล้วก็ 23 เราจะไปทำบุญที่เชียงรายครับ ตรงไปอย่างเดียวกันพี่ ยังไม่ถึงหน้าอำเภอเลย ก็เดี๋ยวแวะหาอะไรกินก่อนนะครับ ใกล้เที่ยงละ ไปกัน เดี๋ยวเจอกันครับ จะได้นอนไม่ได้นอนก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ บรรยากาศนี่เส้นแม่ริมครับ
เอ้ย ปั๊มอยู่ไปเด้อ
อ่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขามาแล้วนะครับเพื่อนครับ ก็เมื่อกี้แวะซื้อของหาอะไรทานแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ ก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปม่อนแจ่มครับ เดี๋ยวผมถ่ายที่พักให้ดูก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ทางโค้งไปมาธรรมชาติสวยครับ เดี๋ยวถ้าได้จากนี้ขึ้นไป 16 กิโลนะ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ
ก่อนเดินเข้าค่ายลูกเสือ
ได้มาถึงเต็นท์ผมแล้วครับ โอ้ย กว่าจะขึ้นมาเหนื่อยครับเพื่อน แต่วิวสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู เดี๋ยวผมเดินก่อน โคตรเหนื่อย ม่อนแจ่มครับ เราอยู่ที่ม่อนอะไร ม่อนวิวสวยนะ วิวสวย เนี่ยครับ บรรยากาศใช้ได้ครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงเพิ่งขนของครับ เหนื่อย เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ ย้อนแสงนิดนึง ถ่ายยาวเลย นี่ครับ
อันนี้หันวิว 360 องศาเลยเนี่ย
เนี่ย หันวิว 360 องศาเลยครับเพื่อนนี่
จำไม่เอา เดี๋ยวหันมาถึงว่าเขาหันทั่วเลย ไอ้อยู่จุดยอดเลยอะ เขาอยู่บน เขาอยู่บนบนอ่ะ
นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวผมกำลังจัดครัวครับเพื่อน วันนี้ก็ถอดเสื้อ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ เปิดมา
เย็น เย็นฉ่วมนะ
เป็นเต็นท์ เขาเรียกเต็นท์เป็นอะไร เต็นท์กระโจมเนาะ เหมือนกับโดมหลังนู้นนะ เหมือนกับหลังนู้นนะ เนี่ย นี่ห้องครับ นี่ครับ เตียงคู่อย่างนี้ครับ ร้อน เริ่มเย็นแล้วครับ เป็นแอร์ครับเพื่อนๆ นี่ มีแอร์อยู่ข้างบนครับ แอร์อยู่ข้างบน เหงื่อออกร้อน เจ้า นี่ครับ มีทีวีด้วย แล้วก็แอร์ นี่ครับ ข้างหน้าตื่นเช้ามาก็จะเห็นวิวประมาณอย่างนี้ครับ เนี่ย อย่างนี้เลย นี่ครับ ถ้าเราเปิดประตูออกมาปุ๊บ นี่ครับ
ถ่ายเมนูแล้วเนี่ย
นี่ ประมาณนี้ครับผม ครับนี่ครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็เมื่อกี้มันร้อนเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายบรรยากาศ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดีเอ่ย คนเยอะนะครับ มีรถตู้หกคันเนาะ รถแดงอีกเนี่ย เพื่อนๆดูแล้ว สี่ห้าคัน ทัวร์นี่ประมาณเกือบ 100 คนน่าจะได้ครับ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเมื่อคืนผมจะถ่ายเพื่อนบ้านให้ดูนะครับ แจ่มๆครับเพื่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนดึกๆนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที อันนี้ก็แจ่มครับแต่เขาไปข้างนอก ส่วนด้านนี้ก็แจ่มครับ
เดี๋ยวเขาจะล้านพูดนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆโดม เนี่ยตอนนี้จะถ่ายบรรยากาศกำลังลงไปเอาของอีกรอบนะครับ นี่ครับเพราะว่าอยู่ที่5ที่6นี่ดิ ก็
500 900เบียร์สดพี่เบียร์สดมี
นี่ครับบรรยากาศ
ช้างสิงห์เลโอ
อยู่ตรงนี้เลยนะ
ไป เขาบอก
นี่ครับเพื่อนๆก็มีหลายแบบนะครับถ้าโซนนี้คล้ายบ้านลอยฟ้า ครับยกสูง ประมาณนี้ ก็จะหันออกไป หา ภาพที่ผมถ่ายให้ดูอีก นะครับก็ เนี่ยนี่คือบรรยากาศยามเย็นเนาะเดี๋ยวกลางคืนยังไงผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ จะปิดคลิปละ หรือว่าพรุ่งนี้เช้าถ้าอากาศดีก็ จะปิดคลิปตอนช่วงเช้าก็แล้วกันนะครับก็ ลองดูบรรยากาศไป ถ่ายยาวเลยเดี๋ยวลงไปเอาของก่อน อันนี้ชื่อว่าม่อนวิวสวยนะครับมันจะมีม่อนดอยสวยม่อน คือมันคล้ายๆภูทับเบิกครับมันจะมีสัก20-30 เจ้าแต่ละเจ้าชื่อมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับของกินก็อาจจะอยู่ทางนี้นะครับ นี่เรามาเอาของที่รถเรา แต่เราถ่ายของเราไม่เห็นเพราะมันอยู่บนนู่นครับเพื่อนๆเอาของในรถก่อน โอเคครับ เนี่ยคือบรรยากาศยามเย็น นี่เดินดูของกินหน่อยครับให้ โชเฟอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์ของ YouTube หรือ Facebook แล้วก็มีของขายหลากหลายนะครับเนี่ย นี่มีลูกชิ้นอะไรขายด้วยทางนู้น เดินดูก่อน
ขึ้นจะมีข้าวซอยไก่
อ๋อข้าวซอยไก่ก๋วยเตี๋ยวนี่
พรุ่งนี้นะ
กี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้
อ๋อ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวโกเด้งเนาะโฮเด้ง มันก็ เนี่ยนี่มัน
ชุดหมูทะ
อ๋อ หมูกระทะอยู่นี่
มาเลย มันเผา ส้มตำ
นี่ครับผมขึ้นมาอยู่ที่สูงละนู่นที่พักผม
ทางนี้
นี่ โอ้หลายชั้นเลยเป็นขั้นบันไดครับเพื่อนๆเยอะเลย มีอะไรอีก อันนี้ร้านของโปรดของเจ้าของช่องอยู่ตรงนี้
ญี่ปุ่น
โอ้โหเหล้าเบียร์มีหมดไหม
ญี่ปุ่นมีไวน์
โอ้โหมีไวน์ด้วย โอ้ ข้างบนเป็นม่อนวิวงาม
ไส้ย่างก็มีพี่
นะ
ไส้ย่าง
อันนี้คืออะไรป้ายไปไหนมั่ง นี่ครับมาดูร้านไส้ย่าง
เราไส้อีก
ไส้อีก อ่ะเอาที่ผมไปก่อน
ใส่ไปด้วย ถ้าเป็น2 ขีดใช่ป่ะ
อันนี้60
60
60แล้วลองไส้ละครับมีชิ้นน้อยๆพ่องก่อน
ชิ้นน้อยๆนี่ยังไม่ค่อยสุกอะค่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
หรือว่าเอาอันนี้ขีดหนึ่งก็ได้แบ่งค่ะ ขีดหนึ่งนะคะ
ครับอันเอาคือมัน นะ110 120นะครับมันได้มานะครับผม
มีน้ำส้มตำมันเผา
นี่ครับหมูกระทะในม่อนครับ
900
ชุดไหนอันนี้900 500นะครับ หมูกระทะเขาจะทำเป็น2เซตแค่นี้ครับ500กับ900ครับ แบ่งแกะ
พรุ่งนี้คนจะมาขายเนี่ย
ก็ช่วงเช้าไม่ค่อยมีอะไร
ตังมันโถซาลาเปาไส้กรอกหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไม่ค่อยมีอย่างนี้หรอก
เกือบเขาขายไปเกือบ เขาไม่จะเดินแล้วเกือบขาด
อ๋อเกือบขาด
ดูมาดูกินมาล่า
ไม่รู้ดูหน่อยไหมให้เพื่อนๆดูหน่อยลองถามนี่ไม้เท่าไหร่ยังไง
เพราะว่ามีซาว
ไม้ละซาวเหรอ
ซาวก็2 ซาวก็แล้ว
อุ้ย อ๋อเป็นจะอี้
มาล่า ทำไมครับเพื่อนยังเสียบอยู่
คืออะไรอันนี้บนที่พักเราคือไง
แกบุฟ
คือไง
มันจะมีม่อน
ป้ายไปดูป้าย มีหลายม่อนเลยเหรอ
สายดอยโฮมสเตย์ต้นหญ้าโฮมสเตย์ภูแสงจันทร์ม่อนอิงฟ้าม่อนภูจรัสฟ้าเดอะวิวภูวิวคาเฟ่ม่อนสายลมแสงจันทร์แคมป์ภูดอยม่อนชาพาเพลินม่อนล้านนาม่อนม่อน
ม่อนม่อนเลย
และเดอะโดม
ประมาณนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวเจอกันตอนยามดึกอีกทีครับ กลับขึ้นมาแล้วเพื่อนๆครับเดี๋ยวตอนดึกผมจะถ่ายปิดตอนกลางคืนให้อีกทีเนาะซื้อของมากินกันนี่ครับเรียบร้อย ตอนแรกก็มี YL อยู่นี่น่าจะกลัวพวกผมว่าย้ายไปอยู่นั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูม นี่ครับนี่เพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับซื้อของมากิน อันผม นี่ครับอันนู้นครับที่ผมเดินไปที่ถ่ายเพื่อนดูนู่นครับ นี่หมอกเริ่มลงแล้วเพื่อนๆนี่ครับ อันนู้นก็รอ YL กลับมานี่ยังไม่เจอเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับนี่ครับหมอกเริ่มมาแล้ว นี่ครับแล้วก็อันนู้นที่เดินไปให้เพื่อนๆดู ที่ขายของอยู่ตรงนู้น นี่ครับ ก็มอนนี่กว้างครับมันจะเป็นตัว Y เนาะแยกไปส่วนนู้นส่วนนี้แล้วก็เห็นวิวกันทุกคนครับเห็นวิวเนี่ยวิวก็ประมาณนี้เลย
ฟังแล้วนะ
มงแซะมงแซะมงแซะแซะมง
เดี๋ยวผมถ่ายตอนดึกๆอีกทีว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงเนาะ
ลองโชว์ขายของหน่อยดิพี่
เนี่ย ต้มก๋วยเตี๋ยวยอดดอยรู้แล้วครับพี่เนี่ยอันนี้น้องเขากินอยู่เดี๋ยวผมให้
โฆษณาหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวต้องช่วยติดต่อได้ช่วยน้องเขาซื้อหน่อยครับเนี่ย เอามาจากเชียงใหม่มันจะเป็นแพ็คอย่างเงี้ยพี่ สามห่อร้อยอ่ะมันช่วยเราได้นะเวลาเรามา ยอดภูอย่างเงี้ยครับเนี่ยซองเนี่ยก๋วยเตี๋ยว ยอดดอยแล้วผมเตรียมอะไรมามั่งนะ ตอนดึกว่าจะไม่รีวิวว่าจะหลับแล้วก็ยังไม่ได้หลับครับเนี่ยก็มีพวกมาม่ากล่อง อุปกรณ์อะไรเงี้ยครับมันต้องเตรียมมาครับ
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนไม่ได้หลับ
เนี่ยครับก็เนี่ยอุปกรณ์กินกันอย่างเงี้ยครับกันไปประมาณอย่างนี้ครับผม น่าจะหลับจริงๆแล้วครับ <laughs> ต่อท้ายดีกว่านะหมดคลิปดีกว่า โอ้เต็มปากเต็มคำเลยครับเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะแต่ถ้ามีเครื่องเคียงใครพกลูกชิ้นเนื้อหมูมานิดหน่อยก็ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ หิวกันย้ำดึกเนาะแต่นู้นเราไม่ถ่ายละโอเคครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันเนาะปิดคลิปดีกว่าเดี๋ยวถ่ายหมอกสวยๆให้ดู สวัสดีตอนเช้า อากาศยามเช้า โอ้โห ดูหมอกครับเพื่อน โอ้โห บรรยากาศยามเช้า ว้าว นู่นครับหมอกอยู่ด้านนู้น อากาศดีครับอากาศดีมากเลย โอ้ยิ่งสายยิ่งเช้าหมอกยิ่งลงครับยิ่งสาย ดูครับดูครับ เขาด้านนู้นมองอะไรไม่เห็นแล้ว บรรยากาศ มองอะไรไม่เห็นแล้ว ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเตรียมตัวครับ นี่บรรยากาศ ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ EP แรกๆนะครับ ตั้งแต่แรกเนาะ วันนี้เราจะจบ EP แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันอีก EP หนึ่ง EP เดี๋ยวไปวัด
ไปไหน ไม่ ไปสายขาวนี่
ไปสายขาวบ้างครับ
สายขาว
เมื่อคืนสายเทา
สายเทา
ไปวัดนะครับ เดี๋ยวไปกฐินเวียงกาหลงนะครับ ก็เป็นประธานอยู่ตรงนั้นอยู่เนาะ
เชียงรายกา
ก็
ไหน เอาไว้นี่ก่อน
จบคลิปประมาณนี้นะครับ เอาดูบรรยากาศไปเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
นี่ครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเราไปทำบุญต่อ ตอนเย็นไป EP ต่อไป ติดตามไป ติดตามไป หลาย EP มาก